สวัสดีค่ะ ช่องสมใจคุณชาแนลเด้อค่ะ มื้อนี้เปิดคลิปอยู่บ้านเด้อจ้า ไปเก็บเห็ดกันเนาะค่ะมื้อนี้วันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อจ้ามื้อเลขออกเด้อ อากาศก็สิครึ้มๆแน่จ้าช่วงนี้ ไปกันเลยจ้า ดอกหนึ่งจ้ะเห็ดข้าวแป้งจ้ะ เห็ดข้าวแป้งจ้ะ เห็ดข้าวแป้งจ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะ เห็ดข้าวแป้งจ้ะ ข้างนี้ดอกหนึ่งจ้ะ เกิดกระขาจ้ะ มันทางผีน้ำเด้อจ้ะ เห็นปะจ้ะ ดีอยู่ อีกดอกหนึ่งจ้ะ กำลังงามๆเลยจ้ะช่วงนี้มันจะเป็น เกิดเรานี่กำลังงามๆเลย เห็ดละงูจ้ะ เหลือสองไข่เอาหมึกย่อหมองเก่าที่เราเอามานั้นเด้อจ้ะ นี่ กำลังงามๆเลย เห็ดแดงจ้ะ อันนี้เห็ดมันปูเด้อจ้ะหลายแฮง เป็นแบบ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งจ้ะ เป็นแบบซองเป็น เป็นแพร่ไปจ้ะ เห็นบ่จ้ะทั้งเหลืองนะแม่นเบิดเลย นี่จ้ะ เป็นเห็ดมันปูหน่อยเด้อจ้ะดอกเหลืองแม่นเบิดเลยค่ะ แต่ว่าเก็บเด้อจ้ะ มันดอกหน่อย <laughs> คุณเหลืองไปเบิดนะแม่นเบิดเลยค่ะ จุ้มเป็นเหลืองอยู่ พี่น้อง เห็ดละโงกเหลือง ที่ดอกเดียว หมู่ก็บ่มีว่ะ เห็นดอกเดียวค่ะค่ะ เห็ดแป้งจ้ะ อยู่ห่มนี่มันก็ดอก งามเลยจ้ะสงสัยสิเพิ่นได้เข้ามา สาม ยังมีอีกด้วยจ้ะ ดอกหนึ่ง ดอกนี่นะสิเกิดพิษท่าได้จังใดนี่แหละจ้ะ เดี๋ยวเอาเสียมจิ้มเลย เอาหัวลงดินเอาดินขึ้นมา เอาขาขึ้นมา นี่เหลือแต่ขาด้วยจ้ะ นี่อีก ดอกนึง ดอกละครับนี่เลยจ้ะ โอเค แป้งจ้ะ สองดอก งามๆเลยจ้ะ แป้งจ้ะ งามๆเลย เห็ดแดงจ้ะ เห็ดแป้งจ้ะ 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 ดอกหนึ่งเหลืออยู่แบงหนึ่ง เหลืออยู่ครึ่งหนึ่งจ้ะ เห็ดแป้งจ้ะ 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 พอดีข้ามเลย เห็ดแป้งจ้ะ เห็ดไข่จ้ะ แต่ดอกน้อยหน่อยมัน เห็ดละโงกจ้ะ ดอกเดียวอีกแล้วจ้ะ เห็ดไข่จ้ะ งามงาม เห็ดแป้งจ้ะ เห็ดแป้งจ้ะ ดอกงามงาม เห็ดแป้งจ้ะ ดอกงามๆเลยจ้ะ เห็ดแป้งจ้ะ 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 โอ้กำลังพอดีข้ามเลยจ้ะ เห็ดแป้งจ้ะ ดอกงามงามแข็งแข็งจ้ะ เห็ดแป้งจ้ะโอ้ดอกแบบงามเลยจ้ะตัวนี้ แข็งไงเลย เห็ดแป้งจ้ะ ขายาวยาวเลยจ้ะดอก เห็ดแป้งจ้ะ ดอกงามๆเลยจ้ะ เห็ดแป้งจ้ะ โอ้ยดอกงาม เห็ดแป้งจ้ะ เห็ดแป้งจ้ะ สองดอกจ้ะ เห็ดอะไรจ้ะ ดอกนี้จะเป็นเสือแล้วจ้ะ จะอีกดอกนึง เหลือนิดนึงจ้ะ เห็ดแป้งจ้ะ เห็ดแป้งจ้ะ แป้งจ้ะ กำลังพอดีข้ามได้จ้ะ โอ้ยหัวหลุด จ้ะ เห็ดแป้งจ้ะ เห็ดแป้งจ้ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นดอกนึงแล้วจ้ะ เห็ดแป้งจ้ะ ถ้าผิดจะดอกนึง เหลือครึ่งหนึ่งแล้วจ้ะ เห็ดแป้งจ้ะ แป้งจ้ะ ดอกงามๆด้วยจ้ะ อีกดอกหนึ่ง จ้ะ จ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ นี่จ้ะ เห็ดแป้งจ้ะ ดอกหนึ่งอยู่ทางผิดจ้ะ เห็ดแป้งจ้ะ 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 เอาสองก็พอแล้วจ้ะอีกดอกหนึ่งจงไว้ ให้หน่อยอยู่แป้งจ้ะ เห็ดแป้งจ้ะ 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 แป้งจ้ะ แป้งจ้ะ ตั๊กแตนก็ไม่กินด้วยจ้ะ อีกดอกหนึ่ง ห้องพี่จ้ะอีกดอกหนึ่ง ไปจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ โอ้ตัวนี้ตั๊กแตนกินเบิดแล้วจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ วันนี้จะไปสรุปยอดได้ยอดหมานอยู่บ้านเด้อจ้ะเด้อ ยอดเห็ดเฮามื้อนี้เพราะว่ามันค่ำแล้วเด้อจ้ะ เห็ดแป้งจ้ะ สองดอกจ้ะ เห็ดแป้งจ้ะ เห็ดแป้งจ้ะ สองดอกจ้ะ เห็ดแป้งจ้ะ อ้าวเหลือแต่ดอกแล้วจ้ะ ฮอดรถแล้วจ้ะไปจ้ะ ไปสรุปยอดได้ยอดหมานอยู่บ้านนะจ้ะเนาะ ตอนนี้ก็มืดแล้วค่ะ ไปกันเลยจ้า จ้ามาฮอดบ้านแล้วเฮามาสรุปยอดเห็ดกันเลยจ้า นี่ล่ะค่ะมื้อนี้ บ่ได้เลี้ยงเห็ดเด้อจ้าฟ้าว ฮอดบ้านแล้ว เลขก็บ่ถูกพี่น้องถูกเลขบ่น้อ ฝากช่องสมใจคุณ ชาแนล หน่อยเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนหน่อยเด้อจ้าสำหรับมื้อนี้บ่มีหยังหลายพ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าจ้า สวัสดีจ้าขอบคุณที่รับชมคลิปเด้อจ้า